สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดนะคะพี่น้องสำหรับเมื่อคืนนี้เป็นการทำการแสดงอยู่ที่อ่าอ่อนนุชนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นการ on tour กทมอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องหกมือติดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ฝากติดตามนะคะก็ถือว่าเป็นการแสดงที่บอกเลยว่าเอาอยู่ทุกเวทีอีหลีสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ จัดหนักจัดเต็มพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่า ซุ้มเสียงบอกเลยว่า ออกมาปุ๊บพ่อพ่อแม่แม่ FC กรี๊ดสนั่นเลยนะคะ พี่น้องเป็นการทำการแสดงที่ได้อรรถรสอีหลีนะคะพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มนะคะ มีตั้งแต่เพลงที่บอกเลยว่าอ่าออกแนวสนุกสนานนะคะ เอาอยู่หน้าเวทีนะคะ และที่สำคัญนะคะ มากหน้าหลายตา โอ้ยบอกเลยว่า เรื่องเล่าวของการมาไล่หน้าเวทีก็สุดยอดอีหลีพี่น้อง มาแต่ไสแน่หลั่งไหลเข้ามาแบบชนิดที่ว่า มากันมืดฟ้ามัวดินเลยก็ว่าได้นะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการใส่คาถาอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความโชคหมานนะคะบ่ว่าจะโชคหมานในหลายหลายทางนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอ่าการทำมาหากินหรือว่าจังใดแบบใดนะคะสำเร็จสมหวังเพิ่นก็แวะเวียนเข้ามาหาเยอะแยะหาลางคนก็รอคอยเนิ่นนานนะคะ ได้โชคได้ลาภกับอีหลาน้อยแน่นั่นนี่โอ้สารพัดสิแวะเวียนเข้ามานะคะเมื่อคืนนี้มีการทำการแสดงเสร็จสรรพไปแล้วยังบ่พอเด้พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC บ่ยอมหนีพี่น้องยังคงให้เอิ้นอีหลาน้อยรอให้เก็บเห็ดซะก่อนเก็บลงไปเห็ดอะนะเก็บแบบชนิดว่าเต็มตาเต็มมองนะคะพี่น้องจังใดคือเป็นจังซั่นนะคะ ผู้ใดซอยกันคิดแหน่เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาเว้าสู่กันฟังแหน่มันเกิดอีหยังขึ้นกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือต่างหมู่ต่างพวกเขาคักแท้นะคะพี่น้องนะคะ บอกเลยว่าเรื่องราวของศิลปินนี่บ่ได้น้อยเลยพี่น้อง แต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานี่เป็นหยังคือข้องใจพ่อพ่อแม่แม่คักแน่และที่สำคัญพ่อพ่อแม่แม่ FC ห่าลางคนก็บอกเลยว่าโอ้ยมื้อนี้ตั้งใจมาอยากจะฟังเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านก็บ่ได้ฟังว่าซั่นว่านะคะ พี่น้อง หลายผู้หลายคนมีความรู้สึกว่าอ่าขาด ตั้งใจอยากจะมาฟังเอ่อเพลงหอบฝันนี่บ่ได้ฟังจ้อยว่าซั่นว่า จริง ๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดเพ่นคิดว่านะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวของการ on tour นี่คือพี่ๆน้องๆบ่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคใด ๆ นะคะ ที่เพิ่นได้ไปอยู่ร่วมตัวกันละแวกนั้นสิเป็นโรงงานนะคะ พี่น้องโรงงานนี่ก็สิเป็นคนที่มาจากทางต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่นะคะ พี่น้องบ่มีเวลาพักผ่อนนะคะบ่ได้ค่อยได้ได้ออกมา เอิ้นว่าหยังมาม่วนน่ะแหมพี่น้อง เพิ่นก็เลยออกแนวแบบว่าเอาแบบสะเดิดไว้ก่อนเอาแบบสามช่านะคะพี่น้องเอาแบบม่วนๆเอาเพลงเร็วๆจังซี่แหมค่ะและที่สำคัญก็คือเรื่องราวของเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเพลงหอบฝันนั่นก็คือมันเป็นเพลงช้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยถือว่าเพิ่นจะตัดออกประมาณนั้นเนาะให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ทำความเข้าใจกันเนาะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกนึกคิดของแอดเพนเองกันแล้วกันแต่คิดว่าก็คงจะบ่บ่บ่ต่างแต่ถ้าพ่อๆแม่ๆ FC เรียกร้องนะคะพี่น้องบอสโจก็อาจจะจัดให้ก็ได้เรื่องราวของการลำดับนะคะพี่น้องเรื่องราวของการเอิ้นว่าสคริปต์งานเนาะพี่น้องก็บ่รู้ว่าเวลามีมากน้อยส่ำใดนะคะตรงนี้แต่เรื่องราวของการทำการแสดงของอีหลาน้อยบอกเลยว่าเต็มที่เต็มอิ่มนะคะพี่น้องสุดยอดนะคะเมื่อคืนนี้ทำการแสดงแต่งตัวเป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดเลยนะคะจนหาลังคนเนาะโดยเฉพาะเฮียหน่อยนะคะเฮียหน่อยนี่ก็คือถือว่าเป็นเจ้าของวงหมอลำนะคะที่จะมาร่วมมือกันกับบอสโจนะคะสร้างขึ้นอีกวงหนึ่งก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นอีหลาน้อยเร็วเพิ่นคิดไปถึงตุ๊กตาแม่พี่น้องเป็นตาฮักตาแพงเออถ้าหากว่าเฮ็ดตุ๊กตาออกมาจำหน่ายสิเป็นจังใดแบบใดว่าซั่นเพิ่นว่าจังใดสิถามเจ้าโตเบิ่งซะก่อนว่าซั่นถ้าเป็นตุ๊กตาแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าได้พร้อมนี่แหมเป็นตาฮักตาฮักเพิ่นว่าเบิ่งว่าเจ้าโตเพิ่นสิยอมบ่หรือต้องคุยกับพ่อเขาก่อนเพิ่นว่านะคะนี่คือไอเดียของเฮียหน่อยนะคะพี่น้องเบิ่งนั่นหมายความว่าเพิ่นเบิ่งความตาฮักตาแพงของอีหลาน้อยถืกบ่ถืกนะคะตรงนี้ถือว่าสุดยอดนะคะหากท่านใดมีความคิดเห็นประการใดในการที่จะเฮ็ดตุ๊กตาออกจำหน่ายของเฮียหน่อยก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยว่าหลากหลายเรื่องเล่าจริงๆนะคะพี่น้องขอบบุญขอบคุณสุขคนสุท่านเด้อพี่น้องเด้อเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนนะคะคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะฝากแชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อนะคะส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะเชิญติดตามรับชมนะคะขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนำเด้อที่ให้ความกรุณากับแอดเพนขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านที่เข้ามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้
เสียงคนลือเล่าว่าน้องเป็นเมียเจ้ามามาดังกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์ของโอเอียก็พากันเข้ามา ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอ ขอบคุณกันที่มีเข้ามา มาควงฉันออกพร้อมกับเงินตราบ่จักลำยากก็เพราะใจ ลาน้อยกะตำต้อยอาจจึง น้อยมาที่น้อยดีจริง ตัดสินใจจากบ้านโอยเป็นมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขาอีกทีสตังค์เขาคง เสียงละพากันเฝ้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่า ชีวิตเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ